สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kukku นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Line Ranger ซีซั่นที่ 4 กับการอัปเดตใหม่ของเกม Line Ranger นะคะ ที่มีการอัปเดตไปเมื่อเช้าวันนี้นั่นเองนะ ใครที่ อยากรู้ว่ามีการอัปเดตอะไรบ้างนะคะ สามารถเข้าไปอ่านได้ในตัวเกมเลยนะคะ เข้าไปที่ Notice แล้วก็เข้าไปอ่านได้นะคะ หรือว่าจะกดไป ฟัง Kukku บ่นก็ได้ว่ามีการอัปเดตอะไรคร่าวๆนะคะ อาจจะไม่ได้ครบทุกอันนะคะ ที่คลิปนี้ตึ๊ง ส่วนวันนี้นะคะก็จะมาเล่น PVP นั่นเอง ถ้าใครที่ดูคลิปนั้นแล้วก็จะรู้ว่า PVP มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะคะ ก็คือมีลีกเพิ่มเข้ามาอย่างที่เห็นนะคะ มี Master กับ Legend เพิ่มเข้ามา ส่วนลีกทั้งหมดก็มีการรีเซ็ตด้วย ตอนนี้อยู่ที่ Bronze นะคะ ก็ดีอย่างเสียอย่างตรงที่เราต้องมานั่ง ค่อยๆกระดึบกระดึบขึ้นไปใหม่ แต่ว่ามันก็จะได้ reward เป็นการตอบแทนนั่นเอง เพราะฉะนั้นเรามากระดึบลีกกันไปด้วยกันดีกว่า <laughs> แล้วก็มีในส่วนตรงนี้นะคะ Defender นะคะ ก็คือเป็นทีมที่เราจะจัดไว้สำหรับ การรับมือคนที่จะมา PVP กับเรานะคะ แล้วก็มันดีมากตรงนี้นะ เพราะว่าต่อให้เราเปลี่ยนทีมเพื่อใช้ในการเก็บเลเวลนู่นนี่นั่นข้างนอกอย่างเงี้ย มันก็จะไม่มีผลกับตรงนี้นะคะ ทุกคนก็มาตั้ง Defender ทีมไว้ตรงนี้นะจ๊ะ มาเข้าเรื่องดีกว่า เราจะมา กระดึบกระดึบ <laughs> กระดึบกระดึบกันนะ เดี๋ยวนะ ก็เน้นว่าตีคนที่คะแนนเยอะกว่าเราแล้วกันนะ ตอนนี้คะแนนเราอยู่ที่ 988 นะคะ เอาคนที่คะแนนเยอะกว่านะ เพื่อเราจะได้กระดึบกระดึบไปได้เร็วที่สุด ดีไหมเนี่ย จะแพ้ไหมเนี่ย <laughs> เล่นในคอมด้วย เดี๋ยวจะเดี่ยงซะก่อน มาลุย ลุย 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 กดไป กดเอาน้องโพนี่ออกมา กดเสือขาวออกมา โอเค น่าจะ ใช้ได้ ใช้ได้ ได้อยู่ ได้อยู่ น้องคิงบราว คิงบราว เสือขาว โพนี่ วนวนวนไปค่ะ วนไปค่ะ ประมาณ4ตัวนี้วนไป ผลึกเลเวล4แล้วนะคะ ขอเอามาลิออกมาหน่อยนะคะ แล้วก็ตัวซูด้วย <coughs> เสียงแหบอีกแล้วนะพูดเลย <laughs> โอ้ยเราตายไปพอสมควรนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ น่าจะ รอดอยู่เพราะว่าอยู่ใกล้ฐานมันนะ น้องเขมชาติใช่ไหม ขอโทษจริงๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้อยู่ในช่วงกระดึบกระดึบผ่านลีกนะคะ ก็ให้อภัยกันละกันนะจะมาตีกันจะมาตีคืนกันเลย <laughs> นางมีตัวไอ้นี่ด้วยอ่ะ ตัวปูนตัวใหม่เป็น Ultra Master เท่จริง อยากได้บ้าง ตอนนี้เราก็กลับมาถึงหน้าฐานได้สำเร็จนะคะ โจมตีมัน นี่ติดตัวอะไรอยู่เนี่ย ไอ้ตัวนี้นี่เลือดเยอะ อ๋อ ไดโนเสาร์เนาะ นางเลือดเยอะอะ ตีตั้งนานไม่ตาย โหดร้ายจริง บวกไป 21 ตอนนี้คะแนนอยู่ที่ 1,900 แล้ว ต่อเนื่องเลย 1,900 นะคะ เราจะต้องตีคนที่ คะแนนมากกว่า แต่ก็ขอเลือกตัวละครด้วย <laughs> ขอเลือกเรนเจอร์ด้วย แบบนี้ก็โหดไปไม่ตีนะ พูดเลย โหดร้าย นี่ก็โหดจริง คือตอนนี้คนโหดๆก็ยังอยู่เกาะกลุ่มอะยังไม่ฉีกออกไปอะคือเราก็แบบ <laughs> เราก็ต้องเล่นแบบเจียมตัว เจียมเนื้อเจียมตัวและระวังตัวนิดนึงนะฮะ โอ๊ย ทำไมมันโหดอย่างนี้เนี่ย แต่ละคนเนี่ย โอเค กำลังดี ช่วงกระดึบกระดึบหลีกนะคะ ก็เรื่องมากนิดนึง ลุยต่อ อุ้ย มีอีวานเกเลียน ใจเย็นนะ อีวานเกเลียนก็มา ได้ข่าวไหมว่า ตัวเรนเจอร์ตัวใหม่จะเป็นโคนัน จริงปะเนี่ย พูดเลย น่ารักดีนะคะ แต่ก็จริงๆเราไม่ได้เป็นคนที่แบบคลั่งไคล้โคนันอะไรขนาดนั้นนะ จริงๆแล้วชอบวันพีซมากกว่านะ แต่ว่าถ้ามีวันพีซมานี่น่าจะหมดตัวกันได้ทีเดียว เดี๋ยวดิ ใจเย็น เอาเกลี้ยงเลย โห กดช้าไปใช่ปะ ข้างหลังเกลี้ยงเลยนะคะ นั่นไง ฉันต้องตายแน่ๆ ยังไม่พอใจใช่ไหม ถ้าจะทำกันขนาดนี้ก็ <laughs> โหดร้ายเหลือเกิน นี่แน่ สู้สุดใจแล้วอ่ะ พูดเลยอ่ะ พูดเลย แต่เราคะแนนน้อยกว่านะ แต่เราไม่เยอะป่ะ <gasps> ลด15เลยเหรอ เมื่อกี้ขึ้น1,000ไปแล้ว ตอนนี้ตกมา900อีกแล้ว โถเอ้ย เอาใหม่ ไม่เอา 800 ไม่เอา ไม่เอาสิ 1,044 แต่ตัวโหดเหลือเกิน รู้สึกตอนนี้ทุกคนกำลังแข่งกันขึ้นหลีกนะคะ เพราะฉะนั้น <laughs> เป็นการต่อสู้ที่โหดร้ายนะ ช่วงนี้นะ โหดร้ายเหลือเกิน โอเค เอาใหม่ หนนี้ต้องรอด ต้องรอด นั่นไง ต้องรอดอะไรวะ <laughs> จะตายอยู่แล้วเนี่ย ไปไปสู้สู้ บอกว่าทำไมพี่ไม่ชอบเรียกมาลีออกมา โอเค เรียกแล้วนะคะ <laughs> ลืมอ่ะ ชอบลืม อยู่คนละหน้าก็ลืมกันไป นี่ไง เอ้ย เอาซูมาด้วยซู พัดกลับ พัดกลับ พัดกลับไป นี่ หนึ่งที เจอเสือขาว กรีดบ้างสิ ไม่ยอม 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 โอเค เดี๋ยวขออัพให้ถึง4หน่อย กดอะไรชักช้าจริงๆ ผลึกมันช้าลงมะเนี่ย ว่าไหม โอเคนะคะ ตอนนี้ก็เรียก กำลังเสริม เรียกกำลังเสริมนิดนึง แล้วก็เรามีมิสไซแซนดี้นะ เอ้ย มีสิทธิ์ชนะแล้ว มีสิทธิ์ชนะ มีสิทธิ์ชนะ โอ้ย จะชนะ โอ้ น้ำตาจะไหลพูดเลย ยากลำบากยากเย็นเหลือเกิน บวกมา19ค่ะ อันดับ6โอ้โห ยากเย็นจริงๆ ยากเย็นเหลือเกิน เดี๋ยวนะคะแนนอยู่ที่ 1,013 นะคะ ต้องดูตัวด้วยนะ อันนี้ก็พอได้อยู่ปะ เนาะพอได้เนาะ ลองค่ะ ถึงจะมีน้องอ่าง มีน้องอ่างด้วยอะโหดปะเนี่ย เอาออกไป นี่ เสือขาวโจมตีไปแล้ว1ที กวาดไปเกลี้ยงเลย แล้วน้องอ่างก็มา เพราะฉะนั้นเอาน้องมาลิมา สู้ เอาน้องมาลิมาสู้กับน้องอ่าง แล้วก็เรียกกองหนุนมา เร็ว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 นั่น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  นางเริ่มแผงฤทธิ์นางเริ่มแผงฤทธิ์แล้วไง สตีเวนฮาร์ดิเนต ชื่อ <laughs> อ้าวชนะเฉยเลย <laughs> กำลังแบบเครียดกับการกดตัวออกมาไม่ทัน เงยหน้าขึ้นมาชนะแต่งั้นงง บวก21เฮ้ย ขึ้นมาบอล2แล้วกลายเป็นนกปิโก้ปิโก้ มา มันค่อยๆกระดึบจริงๆนะพูดเลย เดี๋ยว 1,034 ใช่ไหมคะ อันนี้ 1,051 โอ้โห แต่ตัวโหดร้ายมาก ไม่เอา โหดเกิน เอ้ย อันนี้พอโอเคนะ พอโอเคอยู่ แต่น้องซูโหดมาก แต่พอได้ พอได้ พอได้อยู่ ลุ้นกันค่ะ นี่ต้องใช้ดวงด้วยนะ เร เอาเสือขาวออกมา เอาเสือขาวออกมา คือพยายามจะเอาเสือขาวออกมาให้เยอะที่สุดค่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างแบบโจมตีได้โอเคสุดแล้วอะ ใส่ต้องไปหาเกียร์ใหม่มาใส่อะเลย ตอนนี้เอาน้องเสือขาวออกมาให้ได้เยอะที่สุดก่อนค่ะ แล้วก็อัพผลึกให้ได้4สัก4หรือ5อะไรอย่างเงี้ย โอเค เอาน้องมาลีมาได้ น้องซูตามมา ประชิดแล้วเข้าประชิดเข้าประชิด น่าจะไม่รอดน่าจะไม่รอด ประชิดแล้วขอเธอขอชนะเธอขอจะกระดึบกระดึบขึ้นลีกหน่อยนะ ช่างยากเย็นนะคะ เอ้ย นั่นยังจะฟีดมาพูดเลย หยุด อยู่ตรงนั้นอ้าวนางดัน อ๋อนางสลับที่มา skill ของ เบลล่านะคะสลับที่นะคะ นางเปลี่ยนที่กับตัวเรานะคะทำให้แบบกระเด็นเข้ามาอยู่ข้างในได้ เลิศเนาะ จริงก็เป็น skill ที่ดีนะคะ โอเค บวกไปอีก19นะคะ อยู่ในอันดับ 44 แล้วตอนนี้ของบรอนซ์2นั่นเอง เฮ้อ ยังไม่มีของอะไรเลยอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะถ้าเลื่อนลีกอ่ะมันจะได้เพชรนะคะแต่ว่าเนื่องจากว่า กุ๊กูอ่ะ ขึ้นมาบอล2เมื่อช่วงตอนกลางวัน อยู่แว็บหนึ่งแล้วก็ตกลงไปลีกเมื่อกี้ <laughs> เพราะฉะนั้นก็เลยรับเพชรไปแล้วนะคะ จริงๆแล้วมันต้องได้เพชรด้วยนะ ถ้าสมมติว่าขึ้นลีกในลีกที่เรายังไม่เคยขึ้นน่ะ มันก็จะได้ครั้งแรกนั่นแหละ อันนี้มันเป็นครั้งที่2แล้วไง มันก็เลยไม่ได้นะคะ ก็ คนนกหมดแล้ว น่าจะเท่านี้สำหรับวันนี้นะคะ ก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเล่นเกม Line Ranger จะตกใจ ถ้าไม่ได้รู้ว่ามันมีการอัปเดตอะไรนะคะ ก็ตอนนี้ก็ค่อยๆกระดึบกระดึบขึ้นลีกกันอยู่นะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันกับเกม Line Ranger นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ แล้วจะมาเล่นให้ดูอีก บ๊ายบาย